เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันข้อที่ 30 นะครับ เดี๋ยวรูปนี้เนี่ยไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เนื่องจากมันมีความสมมาตรอะไรของมันอยู่ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเจอรูปในลักษณะที่เป็น composite นะอ่านโจทย์ให้เรียบร้อยว่าเขาให้หา moment of inertia ของ cross sectional area รอบแกน x และแกน y เอาละครับ รอบแกน x และแกน y เราก็เริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากการแบ่งรูปนะครับ แบ่งรูปออกมาก็จะเป็นรูปลักษณะด้วยความสมมาตรเนี่ยมันจะมีลักษณะของรูปนะครับ ที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณอย่างนี้ครับ ใส่ dimension ให้เรียบร้อย ใส่ขนาดของเขาให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะง่ายต่อการคำนวณทีหลังอีกครั้งหนึ่ง ยังไงก็ตามครับในกรณีนี้เราจะขออนุญาตแบ่งออกมาเป็น 2 รูปนะครับ คือรูปที่อยู่ด้านข้าง และรูปที่อยู่ตรงกลางอีก 2 รูป ด้วยลักษณะของความสมมาตรเมื่อพิจารณาดูแกน x กับแกน y ในขั้นแรกนี้ขอพิจารณาที่แกน x ก่อนครับทุกท่าน เมื่อคิดออกมาแล้วนะครับ เหมือนเดิมก็คือแบ่งรูปเสร็จ แบ่งรูปเสร็จก็ดูว่าไอ้ตัว centroid ของแต่ละชุดเนี่ยอยู่ตรงไหน อย่างเช่นไอ้ชุดสีน้ำตาลครับผมก็กลางครึ่งกับกลางยาว ไอ้ชุดสีม่วงถ้าคิดโดนแกน x เนี่ยทับกับแกน x พอดี จากความสมมาตรเลยเห็นว่า เวลาที่คิดนะครับ moment of inertia ของไอ้พื้นสีไอ้ตัวชุดสีม่วงเนี่ยเราไม่ต้องใช้ทฤษฎีแกนขนานเข้ามาช่วย หรือใครจะใช้ก็ได้ แต่ว่าไอ้ตัว i เท่ากับ i ที่จุด centroid บวก ad ยกกำลังสองนั้น ค่า d จะออกมามีค่าเท่ากันกับ 0 โอเค เพราะฉะนั้นแล้วครับ ก่อนเลยละกัน ก่อนจะไปต่อนะครับ ก่อนจะไปต่อก็ขอใส่ให้ครบเลยละกันนะครับ จะได้หยิบขึ้นมาใช้เลย ด้วยความกว้างครับก็ฝั่งนี้นะครับของสีม่วงคือ 100 บวก 50 บวก 50 บวก 100 4 รวมเป็น 300 ครับ โอเคครับ ความหนามีค่าเท่ากันกับโจทย์บอกมาคือ 15 มิลครับ 15 มิล อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งหนาเท่ากันเลยนะครับ หนาเท่ากันเลยก็คือ 15 มิล 15 มิลแล้วนะครับ และก็มีนะครับ นอกจาก 15 มิลแล้วก็ยังมีความกว้างตัวนี้ก็คือ 120 ความกว้างของเขาของตัวคุณสีน้ำตาลนี้ก็คือ 120 เห็นไหม60 บวก 60 เป็น 120 ครับ เท่านั้นไม่พอเราต้องพิจารณากันต่อว่า นอกจากเราจะพิจารณาดู dimension ในครบแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าไอ้ตัวสีน้ำตาลนี้แนว centroid กับแนวแกนนี้ห่างกันเท่ากับเท่าไหร่ เช็คครับ เมื่อเราเช็คเนี่ยเราก็จะพบว่า ไอ้จุดแกนดังกล่าวเนี่ยห่างจากตัว centroid เนี่ยมีค่าเท่ากันกับ 50 ครับ ลองเช็คดูให้ดีนะ เมื่อลองซูมไปดูให้ดีเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้ตัว 50 เนี่ยมันไม่ได้วัดจากขอบนี้ถึงขอบนี้นะครับ มันวัดจากตัวกึ่งกลางพอดีเลย มันวัดจากตัวกึ่งกลางพอดีเลยนะครับ นี่คือข้อนี้ก็เป็นข้อที่น่าสนใจเหมือนกัน พอวัดจากจุดกึ่งกลางพอดีเราเลยรู้ว่าไอแนว centroid เนี่ยจากนี่ถึงนี่คือ 50 ครับทุกท่าน วัดออกมาแล้วมันคือ 50 ครับ โอเคนะครับ โอเคเราวาดรัวกันเลย เนื่องจากความสมมาตรไอ้สีม่วงก็ 2 ตัว ไอ้สีน้ำตาลก็ 2 ตัว ก่อนที่คิดถึงความสมมาตรได้เนี่ยต้องพิจารณาก่อนว่าระยะห่างจากแนวแกนเนี่ยมันเท่ากัน กว้างยาวเท่ากันนะ ถึงคิดถึงความสมมาตรได้เนาะหลายข้อแล้วเราก็ใส่เลยแล้วกัน ถ้าจะพิจารณา moment of inertia รอบแกน x มันคือ moment of inertia ของแต่ละตัวรอบ centroid ของแต่ละตัวนั้น แต่ว่าถ้าไม่ผ่านจุด centroid นั้นให้บวกกับ a d บางทีก็ห้อย y แล้วยกกำลังสอง พิจารณาตัวสีม่วงก่อนครับ ตัวสีม่วงออกมาก็เป็น1ส่วน12 มีตัวหนึ่งกำลัง1อีกตัวหนึ่งยกกำลัง3นะครับ ตัวหนึ่งกำลัง1ก็พิจารณาดูแกนว่าตัวที่ขนานกับแกนนั้นคือความหนามีค่าเท่ากัน 15 ส่วนตัวที่ตั้งฉากนั้นก็คือนะครับตัวที่ตั้งฉากกับแกนนั้นก็คือด้านที่ยาวเท่ากับ 300ไปพิจารณาดูต่อว่าต้องใช้แกนขนานไหมก็แน่นอนครับไอตัว centroid ผ่านตัว centroid ของรูปเลยไม่ต้องบวก AD ยกกำลังสองนั่นก็คือ d มีค่าเท่ากับ0ขออนุญาตไม่เขียนแล้วกัน ไปดูตัวสีน้ำตาลครับความสนใจน่าสนใจคือตัวสีน้ำตาล น่าสนใจทุกตัวนะครับ ตัวสีน้ำตาลก็ไปบวกอีกครับ ตัวนี้มี2รูปนะครับตัวสีม่วงก็อย่าลืมคูณ2นะครับตัวสีน้ำตาลก็มีอยู่2ตัวนะครับตีปีกกาไว้ก่อน สีน้ำตาลก็คือ1ส่วน12ครับ1ส่วน12อันหนึ่งยกกำลัง1อีกอันหนึ่งยกกำลัง3พิจารณาลากเส้น ไอตัวที่ขนานกับแกนก็คือตัวที่ยกกำลัง1นั่นเองออกมาก็คือ120ส่วนตัวที่มันตั้งฉากกับแกนคือตัวที่เราจะให้มันยกกำลัง3นั่นก็คือความหนาของเขามีค่าเท่ากับ15ไปบวกครับ ไปบวกกับเมื่อไอแนวที่เราต้องการนั้นไม่ผ่าน centroid ของรูปเราเลยต้องไปบวกกับ AD ยกกำลังสอง พื้นที่ก็กว้างคูณยาวครับ120คูณ15ระยะทางที่ชิปจากตัวนี้วิ่งเข้าหาแกนก็คือ50อย่าลืมยกกำลังสองนะครับ เอาละ เมื่อพิจารณาออกมาแล้วในลักษณะที่เป็นแกนนะครับในลักษณะที่เป็นแกน x นะครับ หมุนรอบแกน x ของเรา เราก็จะได้ออกมาว่า ix ที่เราพิจารณากันอย่างนานแสนนานนี้มีค่าเท่ากันกับถ้าคนไหนไม่ทันเนี่ยพยายามกดดูก่อนนะครับ มีค่าเท่ากันกับ67ครับจุดครับ จุด5คือตัวแรก คูณ10ยกกำลัง6ไปบวกกับอีกชุดหนึ่งก็คือ 9.0675 คูณ10ยกกำลัง6ได้คำตอบออกมาเป็นที่น่าพอใจก็คือ 76.6 ครับคูณ10ยกกำลัง6เอา2ตัวนี้บวกกันนะครับ อย่าลืมหน่วยนะครับ มิลลิเมตร ยกกำลัง4โอเคครับ แต่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ถามหาแค่แกน x อย่างเดียวเขายังให้เราพิจารณาถึงตัวที่เป็นแกน y ด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อเราพิจารณาตัวที่เป็นแกน y นั้นก็ค่อนข้างจะ ไม่ยากเท่าไหร่ เสียบแกนดูค่ะ ตัวแกน y นั้นถ้าพิจารณาดูดีๆนั้น แกนในแนวแกน y ขออนุญาตให้เป็น สีนี้ละกัน พิจารณาดูแกน y เสียบลงมาครับทุกท่าน นี่คือแกน y เราจะสังเกตได้ว่าไอ้แนวที่เรากำลังจะพิจารณากันอยู่นี้มันไปผ่านไอ้ชุดเซนทรอยด์ของตัวรูปที่เราแบ่งไว้เป็นสีน้ำตาล ดังนั้นกับเมื่อเราพิจารณาต่อ อันนี้เขียนเป็นแนวเดียวเลยนะครับก็ ชุดนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ไม่ต้องเขียนเป็นตารางนะครับเหมือนจะมีหลายรูปแต่ว่าจริงๆแล้วด้วยจากความสมมาตรเนี่ย เราทำมาหลายข้อแล้วเนื่องจากสมมาตรเนี่ยมันก็จะทำให้โจทย์ของเรานี่ง่ายขึ้น โอเคแล้วเมื่อพิจารณาต่อดังนั้นไอ้ตัวสีน้ำตาลนี่ไม่ต้อง apply ตัวที่เป็นทฤษฎีแกนขนานเพราะว่าค่า d shift ระหว่างแนว centroid ถึงแนวแกนที่เราวิเคราะห์นั้นมันมีค่านะครับมันมีค่าเท่ากันกับ0ก็คือค่า d มีค่าเท่ากับ0เหมือนก่อนหน้านี้ เอาละไม่ยากอะไรครับ ไอที่ตัวแกน y ก็คือผลรวมของ i แต่ละตัวที่ผ่านแนว centroid บวก ad นะครับบวก ad ยกกำลังสอง พิจารณาเหมือนเดิมครับ เมื่อเราพิจารณาไปตัวดูรูปสีม่วง ไอตัวสีม่วงก็มีค่าเท่ากันกับ สีม่วงมีค่าเท่ากันกับครับมีทั้งหมดอยู่2รูป ก็2ตีไว้เลยฮะ1ส่วน12ตัวหนึ่งกำลัง1อีกตัวหนึ่งยกกำลัง3 ลากผ่าน ไอตัวยกกำลังหนึ่งคือตัวขนานกับเขานั่นก็คือ300ส่วนตัวยกกำลัง3ก็คือ15เห็นไหมฮะตัวยกกำลัง3คือตัวที่ตั้งฉากกับแกนที่เราจะวิเคราะห์มันมีค่าเท่ากันกับ15ไอแนวที่เราพิจารณาไม่ผ่านแนว centroid ของตัวสีม่วง เลยต้องบวกกับ AD ยกกำลัง2ก็คือ300คูณ15กว้างคูณยาวแล้วก็ไปพิจารณาว่าเขาชิปเข้าหาแกนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เขาชิปเข้าหาแกนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็พิจารณาครับ คราวนี้มันไม่เหมือนข้อเมื่อกี้นะครับที่ไอตัว50นั้นมันไปวัดจากตัวแนว centroid ของไอตัวนี้พอดี ของไอตัวสีน้ำตาลพอดีตอนที่เราพิจารณาตัว x แต่คราวนี้แนวตัวนี้ครับที่เขาวัดเนี่ย เขาวัด160ถึงจุดกึ่งกลางแล้วอีกครึ่งหนึ่งของ15นั่นก็คือ 7.5 ดังนั้นไอระยะตัวนี้ก็คือครับ ระยะตัวนี้ก็คือ 67.5 ทั้งหมดกำลังสอง โอเคไหม น่าจะพอดูออกนะครับดูรูปดีๆก่อนอันดับแรกนะครับว่าเขาช่วยเราหรือเปล่าหรือเขาช่วยให้เราสับสน ช่วยให้เราคำนวณง่ายขึ้นหรือช่วยให้เราสับสนนะครับ ไปบวกอีก ไปบวกกับ2ครับ1ส่วน12เหมือนเดิม เป็น2ลูก พิจารณาแกนที่เราต้องการใส่ไว้ก่อนว่าอันนึงกำลัง1อีกอันนึงกำลัง3นะครับ ผ่าน centroid พอดีไม่ต้องบวก AD กำลัง2เสียบปุ้ง พิจารณาว่าเฮ้ยไอตัวกำลัง1นี่คือตัวที่ขนานกับแกนนั่นก็คือตัว15ส่วนตัวที่ตั้งฉากกับแกน y ด้านนั้นคือ120ก็กลายเป็น15กับ120โอ้มาถึงตอนนี้คงเซียนแล้วล่ะคงเซียนแล้วดูดิ ก่อนหน้านี้เราเขียนกันยุ่งเลยนะครับแต่ตอนนี้เราเซียนละ เมื่อพิจารณาเสร็จครับทุกท่าน ก็จะได้คำตอบออกมานั้นเป็นที่น่าพอใจขอเขียนคำตอบสุทธิเลยนะครับว่า IY นั้น มีค่าเท่ากันกับ 45.5 คูณ 10 ยกกำลัง 6 มิลลิเมตรกำลัง 4 ครับผม นี่นะครับ ไม่ยากมากไม่ยากมากไม่ยากอะไรนะครับแต่ต้องทำมาก่อนหน้านี้นะครับเพราะเราวางโจทย์ไว้เป็นชุดว่าเริ่มจากชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้เพราะว่าชุดหลังๆนี่จะข้อ30เป็นต้นไปเนี่ย มันจะเป็นรูปใดๆนะครับเราจะไม่ได้ว่าวิเคราะห์ว่าชิ้นนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่แต่เราจะใช้ความรู้ที่เราสะสมมาเนี่ยตบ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 เล็กๆน้อยๆแล้วก็จะได้คำตอบออกมาในลักษณะอย่างนี้ครับผม ก็สมควรแก่เวลาครับผมก็สำหรับข้อ30นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันข้อต่อไปครับเป็นข้อที่31นะครับนี่ไม่มีความรู้ใหม่แล้วนะครับใช้ความรู้เดิมตะลุยโจทย์กันไปนะครับผมทำให้คล่องครับทำให้คล่องและเจอกันข้อต่อไปครับสวัสดีครับ